พี่ไม่กินข้าวเหรอคะ
ไม่กินค่ะ
พ่อจ๋าไปไหนอะ
พ่อจ๋าไปฉี่ราดมั้ง
วาย
ฉี่ราด
สวัสดีทุกคนก่อนนะ
สวัสดีค่ะ
ยังไม่มาเลย
สวัสดีค่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาอึการโชว์นะคะ
โอ้ย มั่ว อย่ามาแล้วมาแล้ว
เขาด่ามาแล้วเขาด่า
เอาทุกคนมาแล้วสวัสดีทุกคน
สวัสดีค่ะ
เมญ่าเมญ่าอะไร
ไลฟ์สดไลฟ์สดจริงๆถ้าทุกคนอยากเห็นผมเยอะ
ค่ะ ฮะ
ไข่เละหมดเลย
โห โหมาเลยโห
เป็นเป็นไข่ลวกเลยเนี่ยเนี่ย
อ๋อเหรอ
อืม
อืม เมญ่ากำลังไลฟ์สดอยู่อะ บอกทุกคนนะคะบอกว่าไงคะ อืมมีคนทักทายเมญ่าเมญ่าคนสวยคนขวย
คนน่ารัก
<laughs>
คนน่ารัก
บอกทุกคนเลยบอกว่า
บอกว่าขี้เหม็น ขี้เหม็น
สวัสดีทุกคนก่อน
สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้เรามาผมให้โชว์นะคะ
มัดถมโพโชว์อะไร
โชว์ขี้ไง
สวัสดีทุกคนบอกว่าทุกคนเป็นไงบ้างคะ
ทุกคนเป็นไรบ้างคะ
สบายดีไหมคะ
สบายดีไหมคะอยู่บ้านสบายดีไหมคะ
ปิดแมสด้วย
ปิดแมสด้วยนะ
ออกไปไหนแล้วยังไงออกไปไหนแล้ว
ออกไปไหนก็ใส่แมสหน้ากาก
อืม ใส่แมสหน้ากากด้วยนะคะคุณอังอังคูมาลีเหรอคะ
อังคุณมาลี
อืม
อังคุณมาลี
คุณสีไพก็มาค่ะ
สีไฟอยู่ไหนอะ
เออพี่สีไพพี่แอนไงคะ
พี่สีไฟ
พี่สีไพพี่แอน
พี่แอน
พ่อจ๋ามาหรือยังคะพ่อจ๋าอยู่นี่ค่ะ
พ่อจ๋าอยู่กินเดีย
เฮ้ยอย่าบอกเขาอ่ะปิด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 
อุ้ยเขาบอกว่าไม่โน่อ่ะ
อะไรคะ
เขาบอกว่าทำแบบนี้
โอ้เขาทำแบบนี้เลยเขาเขาเขามีตัวการ์ตูนมาทำไงคะ
ตัวการ์ตูนน่ารักมากเลยอ่ะ
อืมคุณน้ำทิพย์สวัสดีค่ะ
น้องเทมหาอ่ะ
คุณสุชาดาสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนเลยค่ะ
มีหัวใจด้วย
ทำหัวใจให้เขาหน่อย
โอเคทำให้นะหัวใจบอกว่าลูกหัวใจให้นะโอเคไหมคะน้องสาว
คุณจราพรสวัสดีนะคะคุณวันวานแตงโมสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนเลยไม่ว่าจะภาคเหนือภาคใต้แล้วก็ภาคตะวันออกตะวันตกนะคะสบายดีทุกคนนะคะอย่าออกจากบ้านนะ เมย่าพูดดีๆค่ะ
อุ้ยใครตอนเนี่ย
อุ้ยพ่อจ๋าเบา
ๆพ่อจ๋ากินเบียร์นะคะโอเคไหมคะทุกคนเดี๋ยวข้าไป เหมือนเคี้ยว
มันใครมันเที่ยวไม่ได้เนี่ยเขาส่งรูปหัวใจไว้ให้เนี่ยโอ้เยอะแยะไปหมดเลย
งั้นเดี๋ยวยังส่งหัวใจมั่งดี
อ่ะส่งหัวใจให้ให้พี่เขาให้พี่จ๋าก่อน โอ้พี่จ๋าเมย่าส่งหัวใจแล้วนะคะคุณกุ้งสวัสดีค่ะคุณจุ้งจัน คุณนิรันดร์เหรอคะ คุณนวรัตน์สวัสดีค่ะคุณกัตติตาเลยเหรอสวัสดีอ่านอ่านไม่ออกเลยไม่ใช่อ่านไม่ออกเรามองไม่เห็น เมญ่าดูแลตัวเองค่ะ ทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะ
ยังไม่ดูตัวเองอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
<laughs> ล้อเล่น
ล้อเล่น
แค่ ล้อเล่น
บอกพี่ๆเขาบอกว่าให้ออกจากบ้านใส่แมสด้วย
แฉแม่ด้วยอย่าให้เห็นเห็นหน้ากาก
ใส่หน้ากากด้วย
ใส่หน้ากากด้วย
ดูแลตัวเองด้วยนะคะทุกคน
ดู ดูแอร์ดูแอร์เยอะๆนะคะ
ดูแลตัวเองด้วยค่ะ
ดูแอร์ด้วยสิ สมมันหน้าทุกคน
<laughs> คุณมั่วไปหมดเลย คุณปุ้ยสวัสดีนะคะ คุณปุ้ยเปิ้ลปราณเหรอคะ
คุณป้อยอะไร
อันนี้ สวัสดีทั้งครอบครัวเลยค่ะ
คุณป้อยเออคุณป้อย
อืมเขาบอกว่าเมญ่าน่ารัก เมญ่าดูดิ ดูพี่ๆเขาคุณอานงสวัสดีนะคะ แต่แป๊บนึงนะ
อุ้ยเมียสาวผม
อืม บอกบอกพี่ๆเขาจีว่าพี่ๆเขาสบายดีไหม
พี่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 บอกว่าไม่บายดีอ่ะ
<laughs>
พี่พี่อยากออกไปข้างนอกไม่ใส่แมส
คุณพี่ต้องใส่แมสนะคะ คุณพยอมแสงควันเหรอคะ โอ้ยไม่ใช่แสงควัน โอ้โหไม่ยาก
ว้าว ดูไปก็
เมญ่าเสียงดัง เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีไม่ให้ไลฟ์สดนะคะ
โอเค
อืมพูดเฉพาะกับพี่พี่จ๋าเขา
ได้สุด พี่จ๋าไหนอ่ะ
พี่จ๋าทานข้าวกันยัง
เมียแค่ว่าพาลม
เออบอกบอกพี่
พาล
บอกบอกพี่จ๋าเขาได้บอกว่า
ม
พี่จ๋าทานข้าวกันยังคะ
พี่จ๋าทานข้าวกันยังคะ
พี่จ๋าซื้อแจ่วบองแม่มาลายัง พี่จ๋าคะซื้อแจ่วบองแม่มาลากันยังคะ นี่มีผักนะคะ
ไม่มีผักเลย
นี่มีผักด้วยมีผักด้วย
นี่ไงผัก
อุ๊ยแม่ย่าวางอยู่นี้ นี่นะคะ ผักสดๆเลยค่ะ
บังหน้า ก้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เมย่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีจะให้เมย่าเข้านอนละ
ค่ะ
<laughs> เมย่ากินผัก
ไม่อยากกินผัก
กินผักแล้วแข็งแรงปะ
กินผัก
อืม
ไม่อร่อยเลยผัก
เอาเอากินจับบองจริงจับบองแม่มาลา
ไอผักไม่เห็น
เนี่ยค่ะจับบองแม่มาลา
อร่อยเลย
อืมเมย่ากินได้เหรอ
กินได้สิหมาม่า
อืม
น่ารัก ไม่ไหว
อืม พี่ตุ้ยตุ๋ยเหรอคะ
พี่ตุ้ยตุ๋ย
ชิงร้อยเหรอ
พี่ตุ้ยตุ๋ย
อืมอ้าวเหรออืม
พี่ ตุ้ยตุ๋ยอ่ะ
อืม
พี่ตุ้ยตุ๋ยพี่ตุ้ยตุ๋ย
คุณเมลี่
ตั้งชื่อให้ให้ตัวเองเหรอ
<laughs> เดี๋ยวเมญ่าเนี่ย <laughs> เมญ่าขี้เล่นขี้ทะเลน
อันนี้มีผักด้วย
อืม
เห็นไหมโอ้โหผักเขียวๆไม่น่ากินเลย
น่ากินสิคะ
<laughs>
ดูพ่อจ๋าดิพ่อดูพ่อจ๋าพ่อจ๋ากินอะไรอยู่
กินปลาร้าเหม็น
พ่อจ๋ากินอะไรกันอยู่คะ
กินปลาร้าเหม็นใช่ไหมคะ
กินจะบองอยู่
อ๋อเก็บ
ทานจ่าบัง
อ๋อ
เอาผักผักผักสดจิ้มผัก
อ๋อป้าจ๋า
จิ้มจะบอง
ขอบคุณ นี่ยาด้วยสิ
สวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
ดีค่ะพริก
อยู่บ้านนะชั่วโมงนี้นะดูแลตัวเองนะ
พริกปลา ไม่ดูตัวเองอะ
ดูแลตัวทุกคนเลย
ดูแลทุกคนด้วยนะคะ
ผมก็ดูแลตัวเองด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้อ่านรายการ
ตายกัน
วันนี้อยู่บ้านอยู่กับ อยู่คนเมาในเมย่าเนี่ย
อยู่กับ อยู่กับคนนะแช่ น่ารัก มากไหว
เมญ่ากินจ่าบังให้พี่เขาก็ดู
โอเคค่ะ ปุ๊บ
ทานกับอะไร
อันนี
ทานกับ้ผักค่ะ
ค่ะ
น้องเมญ่าน่ารักจังเลยขอบคุณค่ะ คุณปุ๋ยคุณเปิ้ลคุณปายสวัสดีนะคะ
บายบาย
ตอนนี้ตลาดเรา ก็ขนมจีนแม่มาลาก็ไม่ได้ขายแล้วค่ะเดี๋ยวว่าจะเปิดอีกทีก็จะว่าค่อยว่ากัน
โชค
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงโควิดอยู่นะคะเดี๋ยวอีกไม่นานละค่ะมันน่าจะหายแล้วละอีกไม่นานหรอก เนาะ แต่ละคนก็ให้ระมัดระวังตัวเองด้วยเนาะ
ไม่เนอะ
บอกบอกแม่ย่าบอกทุกคนให้ให้ดูแลตัวเองด้วย
ให้ดูตัวเองด้วยนะคะถ้าลืมกดไลค์กดแชร์กดนะคะด้วยนะคะ
<laughs>
ไม่ไหว
ครับขอน่ารักจังขอบคุณค่ะคุณแก้วสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
คุณแก้วเห็นน่ารักอ่ะ
คุณสุภาพร
คุณแก้วหน้าแก่อ่ะ
สวัสดีนะคะ แล้วก็คุณตุ๊กติ๊กเหรอคะ
ตุ๊กติ๊กไหนอ่ะตุ๊กติ๊กตั้ง
<laughs>
ติ๊กตุ๊กตู ตุ๊กตูได้ไง ไม่เห็นตุ๊กตูเลย
อืม อืม
วิ่งเหมือนตา น่ารักอ่ะว้าว
เดี๋ยวมาดูพ่อจ๋าดีกว่าฟังเมจ้าไม่รู้เรื่องดูพ่อจ๋าดีกว่า
โอเคกินมาบีกุส
พ่อจ๋าก็กักตัวตัวเองเหมือนกัน
กับตัวตัวเองได้ไงเนี่ย
อยู่กับบ้านอยู่กับบ้าน
อยู่บ้านไม่ไปไหนเลยค่ะพ่อจ๋าไม่ไปไหนเลย
ไม่ ทำไมกับตัวตัวเองเยอะจังเลยอ่ะ
ดูแลตัวเองนะครับทุกคนนะครับเพราะว่าชั่วโมงนี้เราต้อง
ไม่ดูตัวเองได้ไง
ต้องผ่านไปให้ได้เนาะ
หาผัก
ทุกคนทุกคน
อ๋อ
ทุกค
อย่าไปหวังใคร
น
หวังตัวเอง
แต่เรื่องกินผักเยอะๆนะค
อืม
หวังตัวเองให้
ะเอาได้แข็งแรงนะคะ
ผ่านไปให้ได้นะ
โอเคไหมคะ
มันเป็นมันเป็นวิกฤตของ ไม่ใช่ประเทศนะ
ประเทศไทยเหรอ
ทั่วโลกเลย
อืม
ประเทศไทย
เราต้องทำผ่านไปให้ได้
ประเทศไทยนะ
แต่ก็ยังดีนะวันนี้กินข้าวนอกบ้านเนี่ย
มันเกิดอ่ะ
เนี่ยนอกบ้าน
อืม
ไม่ฟังเด็กอ่ะ
<laughs>
<laughs> นั่งทานห่อหมก
อยู่มัน ผักอะไรประโยชน์ขนาดนั้นเนี่ย
อืมมีประโยชน์ไหมคะ
มีประโยชน์
มีประโยชน์มากเลย ตอนนี้ทุกคนอยู่บ้านอยู่หรือเปล่าคะ
ไม่อยู่หรอก
อยู่จังหวัดไหนบ้างคะเนี่ย
จังหวัด จังหวัดประเทศไทย
จังหวัดประเทศไทย
เขาบอกว่าเขาบอกไม่ได้ว่าประเทศไทย
อ
กับปืระเทศไทย
ม
ไม่ได้ไปขอไปกินน้ำซะ
อ่าแม่ย่าขอไปกินน้ำก่อน
มันเผ็ดอะ
อืมให้
ซับเวอร์
โอ้ยแซ่บเวอร์เลย อืม พูดไม่หยุดเลยค่ะเมย่า
ใช่ทุกคน
ใช่ พูดไม่หยุดเลยค่ะ เมย่าพูดเก่งมาก
ใช่ พูดเก่ง
สวัสดีนะคะ คุณเจ้าหญิงค่ะ
เลย
อ่ามาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ชื่อหญิงไหนอะ ชื่อหญิงอะไร พูดได้อะ
<laughs> เมย่ากินผักเก่งค่ะ
กินผักเก่งมาก
ทุกคนอยู่แต่บ้านนะคะ ไม่ออกไปไหนนะคะ ออกไปก็ใส่แมสนะ บอกทุกคนใส่แมสด้วยนะ เมย่าห่วงทุกคนเลยไหม
เหมือนค่ะ
ห่วงทุกคนเลย
อยากกิน iPad
โอ้ยกินอะไร
อยากกินอันนี้ค่ะ
อืมกินผัก
กินผักประโยชน์
อืม
เราได้ของแล้ว
เอฟ ซี เมย่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เมย่ามากเลยนะคะ
แล้ว แล้วแป๊บซี่ใช่ไหมอ่ะ
โอ้ย มีแต่คนเป็น เอฟ ซี เมย่าค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี เมย่าทุกคนเลย
อร่อยมา ก
ขอบคุณที่กดไลค์เมย่าด้วย
อุ้ยผักอร่อยมากเลยแซ่บเวอร์
แซ่บเวอร์
แซ่บอีหลี
โอ้ยแซ่บอีหลีเลย
อืม
อยู่กาฬสินธุ์นะคะ
เอาไหม
เป็นไงบ้างคะ กาฬสินธุ์หนาวไหม
ไม่หนา
ตอนนี้หมดหนาวแล้วเนาะ สุโขทัยค่ะ เมย่าจำอะไรนะ จำเจ้าหญิงอะไร
หืม
อืม
ชื่อหญิงอาเบล อร่อย
อืม อร่อยนะ
อร่อย
อร่อยมากไหม
อร่อยมากเลยอ้าวอ้าวอ้าวเจ็
อืม <laughs> ไม่เจ็บไม่เจ็บขอโทษขอโทษ
บ ไม่ยากกินกับอันนี้นะคะไม่ยากกินกับอันนี้ อร่อยที่สุดของย่า
เมย่ากินไอ้นี่เนี่ย
อันนี้อร่อยกว่าแซ่บเวอร์
อ๋อจับเบย <laughs> นู่นไทยให้มาลาหน่อย อืมโอ้ย
โคตรโคตรเผ็ดเลยค่ะ
<laughs>
แซ่บเวอร์มากเลยค่ะ แซ่บเวอร์อีหลี
ทุกคนเคยกินไอ้นี่ได้ยังคะ
ขอกินด้วยสิ
อืมเมย่า แจ่วบองค่ะ มันจิ้มกับน้ำพริกอร่อยมาก
อุ้ยแซ่บอีหลีช้าง
อร่อยมากจริงๆค่ะ อันนี้กระปุกหนึ่งกินได้เป็นเดือนนะคะเนี่ย
ไม่ได้เลย
เพราะว่า เพราะว่า คือแบบว่าแตะมาหน่อยนึงอะค่ะ แล้วคลุกข้าวได้แบบโอ้โหแบบสองสองจานสามจานเลยค่ะ เออไม่ยาก
ขอเทด้วยสิ
แล้วก็กินกับผักนะคะ เนี่ย กินกับแตง กินกับผักกาดขาว
ผักกาดไหนอ่ะผักกาดไม่เห็นอร่อยเลย
ถั่วพู
ผักกาดไม่เห็นอร่อยเลยผักอ่ะ
แล้วก็กินกับ เนี่ย
ว้าวอร่อยซุป
แครอท
แครอท อันนี้อันนี้เอามาจาก กระต่ายกับเต่าเหรอ
อือเกี่ยวกันไหมเนี่ย
<laughs>
พูดมั่ว
เห็นไหมทุกคน เค็ม เค็มมากเลยค่ะทุกคน
เค็มมากเลยค่ะ
เค็มมากเลยอ่ะอันนี้ซื้อมาจากไหนน่ะ
บอกทุกคนที่สบายดีไหม
สบายดีไหมคะ
ขอให้ทุกคนอยู่บ้านนะคะ
ขอให้ทุกคนกลับกลับบ้านเฮ้ยอันนี้ของกระต่ายนะต้องกับพี่ป้อนกระต่ายละ
กักตัวด้วย
เก็บทรงไม่อยู่อะเป็นยังไงเป็นยังไงอ้า ตายแล้วเว้ย เขาส่งขวดใจมาให้ไม่เยอะด้วย
อันนี้นะคะ เป็นหมูทอด
หมูทอดของเจ๊ด้วยสิ
เออ หมู
แซ่บเวอร์
หมูหมูทอดกินกับแจ่วบองนะคะ
น้องเจ๊กับเจ๊
ซื้อได้นะคะ สั่งซื้อได้นะคะที่
ซื้อมาจากไหนอ่ะ
เพจขนม ขนมจีนแม่มาลาค่ะ อันนี้หมูทอด
หมูทอดแซ่บดีๆเหรอ
อืม
อร่อยนะ
นี่ค่ะ หมูทอด
หมูทอด
กินกับแจ่วบอง ทุกครั้งที่ ทุกครั้งที่จะกิน หมูทอดนะคะ เราก็ต้องแบบกินกับแจ่วบองแม่มาลาเนี่ยค่ะ หรือว่ากินกับข้าวเปล่า ข้าวสวยอร่อยมาก เมย่า เธออย่ากินเสียงดัง เธอกินเสียงดังป่ะเนี่ย ทุกคนนะคะ บอกทุกคนสู้ๆนะคะ ช่วงนี้ อาจจะไม่ได้ทำงานกัน ทุกคนก็ไม่ได้ทำงานเหมือนกัน แม่มาลาก็ไม่ได้ทำงานเหมือนกัน หยุดเหมือนกัน พี่เด่นก็ไม่ได้ทำงาน เมย่าก็อยู่บ้านเหมือนกันทุกคนก็อยู่บ้านกันหมดแหละค่ะ
หนูก็ไปเรียน ไม่ใช่หนูเรียนเพราะเพราะช่วงนี้โควิดก็เลยไม่ไปโรงเรียน
<laughs> ทุกคน เมย่าบอกว่าช่วงนี้โควิด เมย่าก็ไม่ได้ไปเรียน แม่มาลาก็ไม่ได้ไปขายขนมจีน พี่เท่งก็ไม่ได้ทำงานเหมือนกัน ทุกคนก็อยู่แต่บ้านเหมือนกันนะคะ กักตัวช่วงหนึ่งนะคะ เดี๋ยว ทุกสิ่งทุกอย่างก็อาจจะดีขึ้นเนาะ ดีขึ้นไหม โอ้มีกระซิบด้วย <laughs> โอ้โหแจ๋ละ อืม
อ้าว
หนึ่งชิ้นหนึ่งเลยเอาหมูไปขายนะ
อืม
สวัสดีทุกคนนะครับ
ขอถ่ายด้วยสิแบบ
วันนี้ก็อยู่อยู่บ้าน
แบบตัวเองด้วยสิแบบแบบนี้ด้วยสิ
ว่างๆก็เลย มาลาก็เลยไลฟ์สดนะ เพราะมันมี
ภารกิจ
เธอชอบเหรอ
อ้าวไหนๆพูดแล้วก็คือก็มันมี
อุ้ย
จะมี ยับยวนอิ่มปั๊บยับยวนแล้วก็มีผัดไทยแม่มาลาแล้วก็มีเดี๋ยวมีหมูทอดอีกหมูทอด หมูทอดแล้วก็เอ่อ จะบงจะบองอะไรอย่างเงี้ย นะ สำหรับคนที่
อืม ทำเอง
ไม่อยากออกไปตลาดอะไรเงี้ยก็ น่าอันตราย
เอามาให้คืนอีก
ผมอยู่นนทบุรีก็ไม่ได้ไปตลาดเลย
ขยะด้วย
เพราะถูกสั่งสั่งปิดหมดเลยปิด
ตลาดปิด
ถ้าอยากก็ไม่ไปไหนเลยเลยเลย
ปิดหมด ปิดหมดเลยทุกตลาด ก็เลยซื้อของตุนเอาไว้อะไรเงี้ย อันนี้ก็อยากอยาก อยากทำขายแหละทำขายแต่ว่าไม่เอากำไรหรอกไม่เอา
อืม
เพราะอยากช่วยเหลือกัน
ไม่ได้กับแม่ก็เอาไปขายสิ
คน อยากช่วยเหลือกันทุกคนนะเพราะเพราะสงสาร
อยากขายก็ขายถ้าอยากไม่ขาย
ไม่สงสารใครสงสารประเทศไทยครับ
ถ้าอยาก
ก็ช่วยช่วยเหลือกันนะ
ไหม
ก็ถ้าอยากกินอะไรก็ ของขายในออนไลน์มันเยอะมากเลยนะ เยอะมากเลยมันเป็น new normal ไง ก็คือวิถีชีวิตของคนยุคใหม่
ได้
มามา
เอ๊ะ
ไม่ต้องเดินตลาดไม่ต้องทำกินเลยก็สั่งสั่งของกินได้นะ
ไม่จริงอ่ะ
ถ้าอยากจะสั่งของอะไรก็มาทางทางเพจเพจเออ
ขนมจีนแม่มาลา
ขนมจีนแม่มาลา นะ ขอบคุณนะครับสำหรับข้อความมาไม่เห็นแล้ว
แม่ไลฟ์สด
มองไม่เห็นแล้วเพราะมันดึกมากแล้ว ต้องใส่แว่น
ที่หนึ่งมา
นะให้มองนี่มอง
ที่ดังๆ
อะไรเนี่ย
ที่หนึ่ง
มองไม่เห็นมองไม่เห็นเลย
ไม่อะไร
ตัวมันเล็กมากนะ ขอให้ทุกคน
ปลอดภัย
ปลอดภัย และดูแลตัวเองด้วย
ดูแลตัวเองกับตัว
นะครับ เพราะตอนนี้มันมารอบสองแล้วมันมา น่าเป็นห่วงมาก
ที่รัก
มันระบาดเยอะ
ที่รักมา
นะ
อ่ะเฮ้ยพริกเหม็น
เราจะไม่โทษใครหรอก เพราะถ้าโทษใครแล้วไม่มีประโยชน์หรอก
เอาแล้วเว้ย
เราก็คิดว่าคิดว่ามันเป็น
เอาแล้วเว้ย
วัฏจักรเป็นเวรกรรมพวกเราต้องผ่านไปให้ได้ นะ
เอ้ย
ต้องผ่านไปให้ได้
เว้ยเว้ยเว้ย
และเรามั่นใจว่าทุกคนต้องผ่านไปให้ได้ นะ
เป็นจังอยากสิ
แล้วก็เริ่มเริ่มต้นกันใหม่ สิ่งหนึ่งที่เราจะช่วย ช่วยประเทศได้คือต้องช่วยตัวเองคือ ดูแลตัวเอง
โอ้กิน ดูสิ
อยู่กับบ้าน
ใส่แมสล้างมือ
อยู่กับบ้าน
อุ้ย แตกเลยอ่ะ
ใส่แมสล้างมือ
แตก
แค่นั้นเองนะ ขอบคุณทุกคนครับที่ทักทายมาผมผมมองไม่เห็นนะเพราะมันตัวเล็กมากเลย
โอ้โห เจ๋งมากเลย
ไม่ได้ใส่แว่นนะ
ตอน ยัง จะแบบนี้แล้ว
ขอให้ทุกคนผ่านผ่านพ้น
โอเคมาได้อยู่
เหตุการณ์นี้ไปได้
ได้อยู่
เมื่อครั้งในอดีตมันก็เราก็เคยเจออะไรนะเคยเจอ
ไม่ได้ ใครก็ได้
โรคหา
ก็เล่นเกมบริการ
โรคหาเราก็ประเทศไทยก็เจอมาแล้ว
ใครใครหาไม่เจอ ก็โดนตีสิ
โรคหาอะไรหลายอย่าง
เปิดพร้อมกันนะ
แต่มายุคนี้เราไม่เคยเจ่อไงมันเป็นโควิดอย่างนี้มัน
หนึ ง สอง สามเย้มีชนะกันโอเค
ต้องผ่านไปได้ เนาะ นะ
อ่ะพอไหม
เอาใจช่วยทุกๆคน
เปิดสิ
อืมอืม
หนึ่ง
นะ
เดี๋ยวทุกคนคุยกันทุกคน
สอง สาม เย้ใช่ไหมไม่ได้
<laughs>
เมญ่าสนุก
ย่าสนุกคนเดียว
สนุกคนเดียวอ่ะ
ว่าจะขึ้นนอนแล้วจะนอนนอนไม่ได้เนี่ยตัวกวนยังอยู่
อืม
นะ
โอ้ได้แล้ว หนึ่งสองสาม
อืมอืมโอ้ยฮะโควิดโควิด
นี่คือความความเป็นอยู่ของ ของผม
ไม่ของผมอ่ะ
ขอให้ทุกคนผ่านพ้นไปได้นะครับ
เนี่ยไม่ได้
ครับดูแลตัวเองด้วยนะครับ
อืม
กู กี่โมงแล้วทำไมไม่หลับ ห้าทุ่มแล้วทำไมไม่หลับ
เมญ่า
หืม เออเรื่องอ่ะ
อ่าเขาบอกว่าคนไอ้วันธนีเหรอคะ วันธนีแสงคง
เออเก่งมากมีกุศลูก
พี่จ๋าสวัสดีพี่จ๋าทุกคน
พี่จ๋าไหนอ่ะไม่เห็นพี่จ๋าเลยโทรหาพี่จ๋าดีกา
อ่ะโทรหาพี่จ๋าก่อน
โทรหาพี่จ๋าสิ
จ๋าลูกจ๋า
โทรหาพี่จ๋า โทรหาพี่จ๋าสิ
ดูดู ทำหน้าเครียดดิทำหน้าเครียดไม่ไม่น่าทำหน้าเครียดนะทำหน้าเครียดยังไง
ไป
นี่ทำหน้าหวานดิทำหน้าหวาน
ร้องไห้อี จีใจ อู้แต่อู้
รำคาญ
ฉีดยี ฮะยีใจ
ดีใจ
เริ่มดู
อืม
อะช่วย
เฮ้ย
เขาบอกว่าอะไร
หนูอ่านออกไหมล่ะพี่เขาทักทายมา
พูดเพราะพูดเพราะลูก
เขาบอกว่า I love you I I เมียเป็นบ้า อ้าวว่าฉันอย่างนี้ใครเนี่ย
อืม
พูดเพราะ
บัวทอ
<laughs> พูดพอค่ะพ่อจ๋าบอก
ใจเย็นนี้
ดูแลด้วยนะคะ
เอ๊
พูดเพราะเมญ่า
อ่ะอ่ะพ่อจ๋าดุนะ
ดูแลด้วยนะคะ
ดูดูแลตัวเองด้วยนะคะอย่าลืมกดและกดแชร์กด พาด้วยนะคะบ๊ายบาย
ออกจากบ้านต้องใส่อะไร
ใส่ละ
ใส่แมสใส่กือ
ตอนนี้มันเป็นอะไรตอนนี้อ่าไปข้างนอกอะเป็นไง
โควิด โควิดแชร์
อืมทุกคนต้องใส่แมสล้างมือ ด้วยนะคะ
พี่ด้วยอ่ะ ไม่รักไม่รักทุกคน
อ๋อไม่เยิ้มค่ะไม่เยิ้มทานข้าวกันอยู่ค่ะ
เดี๋ยว นี่ไงแมส
ไหน
แมสต้องใส่หน้ากากแบบ
พวกเราทานข้าวกันอยู่นะคะตอนนี้
นี่ไงแมส แมส
เออเมญ่า ตอนนี้กำลังนั่งทานห่อหมกกัน
ของหมูกัน
นี่นะคะได้ห่อหมกมาจากสุราษฎร์
ใส่แมสกัน
แล้วก็หมู
ใส่แมสกันเยอะๆนะคะ
แล้วก็หมูทอด
ขอหน้ากากด้วยสิ
ไปแจ็คไปไหนไปแจ็คไปไหน
เออปุ๊บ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 
อื ม โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยว
ใส่แมสด้วยนะคะนี่ไงแมสพอเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สดกันตอนกลางวันกันนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มจะดึกแล้วเมญ่าก็เริ่มจะกวนมากด้วย เดี๋ยวเราจะไปกันก่อนนะคะบ๊ายบายนะคะทุกคน
เอ๊ะ
ผู้ใหญ่เปียกพี่เปียก บ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนกัน
บายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็
กดไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะกดกระดิ่งกิ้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 ง อวยทอน
เอานะ
แต่งหน่อย
ไหนไปแจ็คไปไหน
อะไรจ๊ะ
ไม่รู้